สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือจะ <coughs> มืดๆหน่อยนะ วันนี้คือแต่งตัวไปเรียนนะคะ ตอนแรกกะจะทำวล็อก1วันสำหรับการไปเรียน นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกมาเอาถุงเท้าก่อนเลยนะ เราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคนะทุกคนได้ถุงเท้าแล้วจ้า นี่ ไปกันต่อเลย คือแบบคลิปนี้มันจะเร็วหน่อยนะ เพราะว่า คือแบบเราแต่งตัวอะไรเสร็จหมดแล้วไง เหลือแค่เอาตังค์กับใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็จัดกระเป๋า มันก็จะมืดๆนิดนึงนะทุกคน ถ้ามืดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเพิ่มแสงบนนี้ก่อนก็ได้ ไม่ได้อะ ช่างมันนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงเท้าก่อนเลยนะ ที่มันมืดๆเพราะว่าเป็นแสงนะคะ อุ๊ย มืดจัง โอเค ได้เนาะ เราก็จะใส่ถุงเท้ากัน นะคะ แต่ว่า มันก็จะมืดนะทุกคน ทุกคนต้องเพิ่มแสงกันเอาเองนะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิด ไฟข้างนอกแป๊บ เดี๋ยวเราจะขอปิดไฟตรงนี้เพราะว่ามัน จะได้ไม่แสบตา โอเคนะทุกคน ได้แล้ว แต่ว่าเราไม่รู้แล้วอะเสื้อกันหนาวเราอยู่ไหน ขอตัวไปหาเสื้อกันหนาวแป๊บนะคะ ได้แล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเสื้อกันหนาว 2024 เนาะ เอาตามจริงมันผลิตตอน 2024 แหละ แล้วมัน เอ้ย ไม่ใช่ ผลิตตอน 2014 แล้วมันเอามาขายเมื่อปี 2024 ปีนี้แหละค่ะ โอ้ ใส่ยากมากเลย เดี๋ยวเราจะหามุมแสงๆที่ดีหน่อย ตรงนี้ได้ไหมอะ ได้แหละ อะไร โอเคนะทุกคน นี่เราก็คือต้องแอบแม่ถ่าย โอเค ตอนนี้เราจะลงไปรอรถรับส่งแล้วนะคะ ยุย